ประกันกลุ่มเป็นประกันติดโต๊ะไม่ได้ติดตัว ถ้าเกิดว่าคุณออกจากงานสวัสดิการตรงนั้นนะก็จะหายไปด้วยด้วยอายุที่เพิ่มมากขึ้นคนเราก็จะต้องป่วยเป็นธรรมชาติ พนักงานออฟฟิศทุกคนนะคะ ก็คงจะมีสวัสดิการประกันกลุ่มที่บริษัททำไว้ให้เป็นค่ารักษาพยาบาลที่เราสามารถจะเคลมได้ ตรงนี้ก็มีพูดไปหลายคลิปแล้ว ยังมีลูกค้าที่สอบถามเข้ามาว่าถ้าเกิดว่าเรามีตรงนี้แล้วเราจะสามารถใช้ไปได้ตลอดเลยหรือเปล่า หรือว่ามี condition อะไรเกี่ยวกับประกันกลุ่มไหม ประกันกลุ่มอะค่ะ คือเป็นประกันติดโต๊ะไม่ได้ติดตัว ถ้าเกิดว่าวันไหนที่คุณออกจากงานหรือว่าออกจากบริษัทนั้นๆนะคะ สวัสดิการตรงนั้นนะที่คุณได้รับอะก็จะหายไปด้วย นั่นหมายความว่าหลังที่เราเกษียณแล้วเนี่ยอายุ 60 เราจะไม่มีประกันสุขภาพติดตัวนะคะ ณวันนั้นเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บมาแน่นอนลุมล้อมนะคะ เพราะว่าด้วยอายุที่เพิ่มมากขึ้นคนเราก็จะต้องป่วยเป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราจะมาทำประกันสุขภาพณตอนอายุ 60อะค่ะ มันก็ยังไม่สายนะ แต่มันก็อาจจะต้องยกเว้นความคุ้มครอง เพราะเคยรักษาอะไรอย่างอื่นมา ทางที่ดีที่สุดมีประกันติดโต๊ะแล้วเนี่ยก็ต้องมีประกันติดตัวเองด้วย ติดไว้อุ่นใจกว่า ถ้าวันไหนที่เราออกจากงานหรือว่าโดน lay off หรืออะไรเงี้ย คือทุกอย่างมันเป็นความไม่แน่นอน แต่เราสามารถสร้างความแน่นอนให้กับตัวเองได้ โดยการทำประกันสุขภาพเนี่ยแหละว่าฉันไม่ต้องพึ่งใคร ถ้าฉันเป็นอะไรบริษัทประกันจ่ายให้ ก็คือจบ happy ending นะคะ แล้วก็เกษียณอย่างไม่ต้องกังวลใจ สวัสดิการบริษัทเป็นของชั่วคราว แต่สุขภาพเรานะคะ ต้องดูแลไปตลอดชีวิตนั่นเองนะคะ